สิ่งที่เขาอยากขอจากคุณที่สุดในตอนนี้คืออะไร ขอไพ่บอกที นึกถึงคนที่อยู่ในใจของคุณไว้นะคะ สิ่งที่เขาอยากขอจากคุณมากที่สุดในตอนนี้คืออะไร เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน สามเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน อัศวินถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา มีทั้งความใจเย็นแล้วก็ความใจร้อนในตัวเองนะคะ เย็นก็คือเย็นเป็นน้ำแข็ง เวลาที่ร้อนก็คือร้อนเป็นไฟเลยนั่นเองนะคะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจขยันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มุทะลุดุดัน มีความเป็นตัวของตัวเอง มีอีโก้ มีศักดิ์ศรี มีทิฐิเป็นของตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง พลังงานของคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ โดยเฉพาะการคิดการตัดสินใจ เป็นคนที่เปิดใจให้ใครยากนะคะ กว่าจะคบใครจะต้องรู้จักกันในระดับหนึ่ง หรือว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อน ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกัน แต่พอตัดสินใจแล้วที่จะคบหาดูใจกัน คุณจะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง รักมากๆ แล้วก็หึงหวงมากๆด้วยนะคะ มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แล้วก็มีการติดตามสอดส่องตลอดเวลาด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกร สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู พลังงานของเขาสวยมากๆนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีเมถุน อาจจะเป็นหนุ่มใหญ่สาวใหญ่นะคะ เป็นคนที่โสดมาสักพัก โสดมานานแล้ว แต่ว่าโสดของเขาไม่ใช่โสดสนิท โสดมีคนคุย โสดไม่ชัดเจนกับใคร มีเสน่ห์ มีความเจ้าชู้ในตัวเอง แต่ว่าไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร จนกว่าเขาจะรู้สึกแน่ใจ รู้สึกคลิกกับใครสักคนเขาถึง พร้อมที่จะชัดเจนแล้วก็พร้อมที่จะหยุดนะคะ พอเลือกที่จะหยุดแล้วก็คือหยุดเลยนะคะ พลังงานของสองถ้วยศีลเสมอกันนะคะ คนที่เขารัก คนที่เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบแรกเจอแล้วก็เดอะซันเนาะ เคียงคู่กันไปหาเป้าหมาย หาอนาคต หาความสุข หาความสมหวังแล้วก็ปล่อยความเจ้าชู้ ปล่อยความโลเลออกไปนะคะ เวลาที่รักใคร เวลาที่ชัดเจนกับใครก็คือหลงรักคลั่งรักเลยนั่นเองนะคะ เป็นคนที่รอคอยกว่าจะได้พบเจอใครสักคน คนที่เขารู้สึกว่าพรหมลิขิตส่งมาให้โชคชะตาส่งมาให้เขาจริงๆ แล้วเขาก็พร้อมที่จะหยุดหากว่าเขาได้พบได้เจอคนคนนั้นแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากขออะไรจากคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากขอจากคุณคืออะไรคนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้ ความห่างไกลนะคะ การเงียบหายนะคะ สองดาบ การปิดกั้น หนึ่งดาบ การแก้ไขปัญหา การฝ่าฟัน เก้าไม้คนสำคัญ ไม่ถอดใจ ไม่ปล่อยมือนะคะ จะไปต่อ การปรับปรุง การเปลี่ยนแปลง หากว่าคนคนนี้นะคะ เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไป โดยเฉพาะความเจ้าชู้ ความหลายใจของเขาก่อนหน้านี้นะคะ หากว่าคุณยังลังเล คุณยังไม่มั่นใจในตัวเขา เขาอยากจะขอโอกาสจากคุณให้เขาได้พิสูจน์นั่นเองนะคะ เขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขาสามารถไปไหนเองได้ ทำอะไรเองได้ แล้วก็ไม่ต้องอยู่ห้อมล้อมลายล้อมกับผู้คนมากมายนะคะไม่เข้าสังคมก็ได้ หากว่าเขาได้พบเจอกับใครนะคะ เขาก็พร้อมที่จะหยุดแล้วก็ปิดกั้นหัวใจของเขา พลังงานที่ขึ้นมานะคะ หากว่าตอนนี้คุณคบคุณคุยกับใคร เขาเป็นคนที่มีความเจ้าชู้ คุณยังไม่กล้าที่จะชัดเจนกับเขานะคะ จนกว่าคุณจะเห็นว่าเขาปรับปรุงตัวเองแล้ว สิ่งที่เขาอยากขอก็คือ เขาอยากได้รับความเชื่อใจความไว้ใจหรือว่าโอกาสที่คุณจะเชื่อใจเขาแบบจริงๆจังๆ เขาจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นนะคะว่าความเจ้าชู้ เพลย์บอย เพลย์เกิร์ล ของเขานั้น สามารถที่จะหยุดได้แค่เขาได้พบเจอกับคุณนะคะ เขาพร้อมจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่าเขาสามารถเป็นคนใหม่ที่มั่นคงในหัวใจแล้วก็รักแค่เพียงคุณได้นะคะ แปดถ้วยนะคะ ไม่เข้าสังคม ไม่สุงสิงกับใคร ทำอะไรตามลำพัง แต่ว่าภายในหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักสองดาบนะคะ การไม่พูดไม่คุย การปิดกั้น ปิดกั้นจากความเจ้าชู้ จากคนอื่นนะคะ ให้ความสนิทสนมกับคนอื่นมากเป็นพิเศษ เก็บตัวเก็บใจ ปิดตาปิดหัวใจนะคะ ล็อกหัวใจไว้ให้กับคุณเพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ ขอเวลาให้เขาได้พิสูจน์ ให้คุณได้เห็นความตั้งใจแท้จริงของเขา แล้วก็เก้าไม้นะคะ เขาเลือกแล้วคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขา ขอแค่เวลานะคะ ขอแค่โอกาสจากคุณ เขาจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นในความตั้งใจนี้ของเขา ว่าเขาสามารถทำได้นะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนขี้หึง เขารู้ว่าคุณเป็นคนหวงแหนความรัก เขาจะทำให้คุณได้เห็นว่า คุณไว้ใจเขาได้นะคะ แล้วเขาก็จะทำให้คุณเห็นว่าเขาคู่ควรกับความรักของคุณ แล้วเขาก็เห็นค่าความจริงใจของคุณด้วยนั่นเอง หากว่าตอนนี้คุณคบคุณคุยกับใคร หากคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ ไม่กล้าที่จะวางใจ ไม่กล้าที่จะเชื่อใจเขานะคะ สิ่งที่เขาอยากขอจากคุณมากที่สุดก็คือเวลานะคะ เวลาให้เขาได้พิสูจน์หัวใจของเขา พิสูจน์ความเป็นตัวตนของเขาให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะ